เอาคุณผู้ชมไปดูสภาพฝนฟ้าอากาศกันหน่อยไหม เผลอแป๊บๆเราเดี๋ยว <laughs> บอกจะเข้าสู่ฤดูฝนกลางเดือนนี้อีกแล้ว
ค่ะ
แล้วผ่านร้อนแล้วเนาะ
เออผ่านร้อนเพราะว่าร้อนกับฝนเนี่ยสลับกันตลอดเลยนะ
ปีนี้งงๆ โอ้ปีนี้งงๆนะเออเอาเป็นว่าคุณผู้ชม ใต้เนี่ยเดี๋ยวจะเจอเยอะสุดเลยกทมก็ไม่แพ้เขานะไปดูแต่ละพื้นที่กันหน่อยเดี๋ยวให้ดูภาพที่ภูเก็ตเขาบอกโอ้โหหนักเหลือเกิน
วงเวียนปาโลมาโนโวเทล วงเวียนปาโลมาโนโวเทล ระวังไฟฟ้าดูดด้วยนะครับ วงเวียนปาโลมาโนโวเทล ท่วมแล้วครับท่วมแล้ว
ก็วงเวียนเขาก็ตั้งชื่อเป็นเกียรติให้กับโลมาอยู่แล้ว พอวงเวียนโลมามันก็อยากเล่นน้ำ
ปาโลมาโนโวเทล
เขาบอกพอตั้งชื่ออย่างนี้ทีไรนะฝนตกไม่ว่าจะตกหนักตกค่อยตกเบาอะไรท่วม
วงเวียนปาโลมาโนโวเทล
ท่วมก่อนเพราะมันไม่ได้ลอกมานานแล้วไม่ได้ขุดเลย เนี่ยตรงเนี้ยป่าตองกระทู้ภูเก็ตคุณผู้ชมวงเวียนโลมา อีกจุดหนึ่งหน้าตลาดนัดกระตะที่กะรนอำเภอเมืองภูเก็ตปัญหาเดียวกันเลยคือน้ำท่วมซ้ำซาก ชาวบ้านถึงก็บ่นบอกเลือกตั้งกี่ยุคกี่สมัยใดสสคนนั้นคนนี้พรรคนั้นพรรคนี้ บ้านก็ยังท่วมเหมือนเดิมนี่ ไหนจะต้องเจอกับจุดเสี่ยงที่บ้านแคปซูลพื้นที่ตำบลกะรน ปลูกสร้างใกล้กับเชิงเขา ฝนตกทีไรขี้หมูไม่ไหลนะดินเนี่ยไหลมาก่อนแล้วนี่ นี่ โอ้ยมากันเต็มไปหมดเลย ตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ชมวันนี้ภาคใต้มีฝนตกหนักร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ พื้นที่รองลงมาคือกรุงเทพฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่ภาคอื่นๆเฉลี่ยร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่คุณมีอะไรเพิ่มเติมไหมอุตุ
ก็มีการคาดการณ์ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคมเลยนะคะ ว่าประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิจะสูงขึ้นและมีอากาศร้อนจัด พี่น้องทางภาคเหนือภาคอีสานเนื่องจากความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนสำหรับภาคใต้ก็จะมีคลื่นลมแรงค่ะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนปัญหานี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับฝนหรือเปล่าเพราะน้ำประปาที่บ้านหนองกอกหมู่สองตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มที่ลำปางมีสีแดงขุ่น จะนำมาบริโภคนี่ไม่ได้แน่ๆไหมล่ะ
โอ้โห
สีอย่างกับอะไรชาเย็น
ชาเย็น
นะ ปกติเขาจะบอกสีเหมือนโกโก้แต่นี่มันออกไปทางสนิมเนาะสีสนิมหน่อยเนาะ
ค่ะ
คือชาวบ้านก็กล้ากลัวๆไม่รู้ว่ามันมีอะไรปนเปื้อนมาด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านหน่อย
ผ้าซักคว้าผ้าขาวนี่ถ้าหวังถ้าดีมันได้เสี่ยงห้องจะมาเตอะห้องน้ำห้องส้วม ก็เป็นนี่เลย
เป็นเป็นเหมือนสนิม
เป็น เป็นสนิมเป็นเป็นน้ำหากไอ้ว่ะมันมาดูบดีบ่งามเสียก็ได้น้ำใสๆดีๆงามๆมาใจนั่นนะ
คือที่นี่มันไม่ใช่ประปาภูเขาไงมันเป็นประปาใต้ดิน
ค่ะ
เจาะบ่อบาดาลไว้สักสิบปีที่แล้วแล้วมั้งแล้วก็จ่ายน้ำใช้กันอยู่ประมาณสักหกสิบกว่าหลังคาเรือนแต่ว่าปัญหาเนี้ยเพิ่งมาเกิดช่วงห้าปีหลัง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ฝนมันชะล้างแร่ธาตุอะไรลงไปในบ่อบาดาลหรือว่าระบบกรองมันชำรุด เรื่องนี้ทางนายกอบตแม่สุขคุณบุญมาทีเก่งแจ้งปัญหาไปทางอำเภอและขอสนับสนุนเป็นเครื่องเป่าล้างบ่อกับท่อส่งน้ำใหม่ จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อน นะโอ้ยอย่าเพิ่งเอาแค่น้ำเลยเอาแค่ข้างนอกก่อน สีมันก็คือไหม
สนิมแล้วอ่ะใช่ไหมเขอะเขอะ
แต่เข้ามามันก็ขาวอยู่นะใสๆอยู่นะ ทำไมออกไป อาจจะเป็นที่บ่อเนี่ยข้างล่างเนี่ยเราก็มองไม่เห็นเนาะ
ไม่แต่เราลองคิดถึงหัวอกชาวบ้านอะถ้าต้องแปรงฟัน
เออ อ๋อ
ถ้าต้องเอาน้ำเนี้ยไปซักผ้า
น้ำชักโครกอ่ะเออ
ใช่ไหมผ้า
ซักผ้าขาวเขาพูดอ่ะ
จบ
ผ้าไม่ขาวเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวใกล้เปิดเทอมมาด้วยอ่ะเดี๋ยวช่วยแก้ปัญหาให้ชาวบ้านหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ